โอ้ย ใจเลย ไม่อยากได้ อ้าวมีเจ้านี่ได้ นี่ ไม่จนได้ มีจอนดู จอนที่แล้ว
เสร็จหรือยัง
มันไม่จะดี ไม่
เอาออกดึงออกเร็วๆ
อ่ะ
หมุนออกให้หมดก่อน
ได้แล้วจี อุ้ย ไม่รอดิว รออยู่ไปมุนมุนใหญ่ๆ
ออกยังออกแล้วดึงออกดึงใบพัดออก เสร็จแล้ว
ไม่ยืนได้ ไม่ยืนได้ อย่าไม่ ได้ ไม่ได้ ดุนดี จอจำเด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 จอจำ เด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 จอจำนี่จริงๆ ไอ้ จูจูดินเลย ไอ้จุ๊จุ๊ จุ๊จุ๊กินดินเลย ว่ามูเดว
หมุนให้แน่นนะ
ว่ามูเด
เดี๋ยว อ้าวพอแล้ว พอยัง
แม่บอกจี แม่จี มุนเดว
ไม่ได้ ต้องล็อกให้อยู่เดี๋ยวมันบาดเอา
วิ วิมุนดูเยวิมุดิน
เดี๋ยวแม่ทำเองเดี๋ยวแม่ทำเอง
วิมุเดน เจนี่มุน
อ่ะ
เจนี่มุน
เดี๋ยวแต่แม่จับก่อนแม่มันหมุนดูเอา หมุนแม่จับไว้
เอาจุแม่
เอาทุกมือแม่เอาน้องหมุนเอาแม่จับไว้เอา
ไอ้ จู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 หมดเลย
หมุนให้แน่นนะ
แม่ไปเจ๋ไหม ไม่
ต้องหมุนให้แน่นเดี๋ยวเวลาตัดแล้วมันจะหลุด เอาหมุนโอเคเก่งมาก หมุนเลย
บุญเลย บุญ
โอเคหมุนมาอีก
ไม่
โอเค โอเค
ไม่
โอเค โอเค
ไม่ดูได้
อีกทีนึงหมุนอีกทีนึง
ไป
หมุนอีกรอบนึง โอ้ยเดี๋ยวมันบาดมือนะเดี๋ยวมันบาดมือนะเอาวางลงก่อนพอเดี๋ยวแม่ทำเอง